สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ AI Podcast ครับ ผมนัทครับ
สวัสดีค่ะ ยูค่ะ วันนี้พวกเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ยูว่ามันอาจจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตของใครหลายคนได้เลยนะคะนัทมันคือคำที่บอกว่า จริงๆ แล้ว เราไม่เคยตายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับยู ฟังดูเป็นประโยคที่ท้าทายความเข้าใจของเราเรื่องชีวิตและความตายมาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกในหลาย ๆ มิติไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือความเชื่อ เราจะพบว่ามันมีเหตุผลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ
อือหือ ฟังแล้วก็งงๆนะคะนัทคือทุกคนก็ต้องตายไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมถึงบอกว่าไม่เคยตายจริงล่ะคะ
ลองมาเริ่มกันที่มุมของวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ ลองคิดดูว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบขึ้นจากเซลล์จำนวนมหาศาล เซลล์เหล่านี้มีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และถูกสร้างขึ้นใหม่ตลอดเวลาครับ
ใช่ค่ะ ผิวหนังเราผลัดเซลล์ใหม่ทุกวัน เม็ดเลือดก็สร้างใหม่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับอยู่ นั่นหมายความว่าร่างกายที่เรามีในวันนี้ไม่ใช่ร่างกายเซลล์ชุดเดียวกับเมื่อ เจ็ดถึงสิบ ปีก่อนด้วยซ้ำครับ แต่สิ่งที่คงอยู่และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คือ ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมของเราต่างหากครับ
อ๋อ เหมือนแผนผังชีวิตที่อยู่ในตัวเราอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับอยู่ ดี เอ็น เอ ของเราถูกส่งต่อจากบรรพบุรุษมาหลายล้านปี และจะถูกส่งต่อไปยังลูกหลานของเราในอนาคต เมื่อคนคนหนึ่งจากไป ร่างกายอาจจะสลายไป แต่ ดี เอ็น เอ และรหัสพันธุกรรมนั้นยังคงอยู่ และไปปรากฏอยู่ในลูกหลานของเราครับ
อย่างนั้นก็แปลว่าส่วนหนึ่งของเราก็ยังคงอยู่ในตัวลูกหลานตลอดไปใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้หายไปไหนจริง ๆ แต่แค่เปลี่ยนรูปแบบ
คล้ายกันเลยครับยู นั่นคือการส่งต่อทางกายภาพที่เรามองเห็นได้ชัดเจนที่สุด ทีนี้ลองมาดูในมุมของความเชื่อกันบ้างนะครับ หลายศาสนาและหลายความเชื่อ มีแนวคิดเรื่องวิญญาณหรือจิตสำนึกที่ไม่สลายไปพร้อมกับร่างกายครับ
อย่างเช่น การเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมคะนัท
ใช่ครับ ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีแนวคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด การส่งต่อของจิตวิญญาณตามหลักกรรม หรือในศาสนาอื่นๆ ก็เชื่อว่าวิญญาณจะไปสู่ภพภูมิอื่น หรือไปอยู่กับพระเจ้าครับ แม้รูปแบบจะต่างกัน แต่แก่นรวมคือเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างของเรายังคงอยู่ ไม่ได้ดับสูญไปทั้งหมดเมื่อร่างกายจากไปครับ
เหมือนกับว่าจิตสำนึกของเรามันไม่ได้หายไปไหน แต่แค่เดินทางต่อไปอย่างนั้นเหรอคะ
นั่นแหละครับยู มันเป็นแนวคิดที่ให้ความหวัง และให้ความหมายกับการดำรงอยู่ของเราว่า เราไม่ได้อยู่แค่ชั่วคราวแล้วก็หายไปเลยครับ นอกจากพันธุกรรมและวิญญาณแล้วยังมีการส่งต่อความเป็นเราในรูปแบบอื่น ๆ ที่วิทยาศาสตร์ก็พอจะอธิบายได้ด้วยครับ
มีอะไรอีกคะ
อย่างแรกคือ การส่งต่อทางความคิดและวัฒนธรรมครับ สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราทำ ความรู้ที่เราถ่ายทอด หรือแม้แต่มรดกทางวัฒนธรรมที่เราสร้างขึ้นมา มันยังคงอยู่และส่งผลกระทบต่อคนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นบทเพลง หนังสือ ภาพยนตร์ หรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ
เหมือนกับว่าเรายังคงมีชีวิตอยู่ในผลงานของเราอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับยู อย่างที่สองคือ การส่งต่อผ่านความทรงจำของผู้อื่น ตราบใดที่มีคนยังจำเราได้ ยังพูดถึงเรา ยังนึกถึงเรื่องราวดีๆ ที่เราทำ เราก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในใจและความทรงจำของพวกเขาเหล่านั้นครับ
อันนี้ยูเข้าใจเลยค่ะนัทเหมือนกับคนที่เรารักที่จากไป เขาก็ยังคงอยู่ในใจเราเสมอ
ถูกต้องครับยู และอย่างสุดท้ายคือ การส่งต่อธาตุในจักรวาล ร่างกายของเราประกอบขึ้นจากธาตุต่างๆ ที่มาจากดวงดาว เมื่อเราจากไปธาตุเหล่านั้นก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ และหมุนเวียนไปเป็นส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ หรือเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลต่อไป
โอ้โห เหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แล้วก็กลับไปรวมกับจักรวาลอีกครั้งอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับยู เพราะฉะนั้นคำว่าจริง ๆ แล้วเราไม่เคยตายจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการมีชีวิตอมตะแบบเดิม ๆ นะครับ แต่หมายถึงการที่การมีอยู่ของเรายังคงส่งผลกระทบ และคงอยู่ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ หรือ ดี เอ็น เอ ทางจิตวิญญาณในทางความเชื่อ ทางความคิดเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรม ทางความทรงจำให้ผู้อื่น
ฟังแล้วมันทำให้ความตายดูไม่น่ากลัวเท่าเมื่อก่อนเลยนะคะนัทเหมือนกับว่าเราไม่ได้หายไปไหนจริง ๆ แต่แค่เปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบอื่น
ถูกต้องครับยู การเข้าใจแนวคิดนี้จะทำให้เราเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตในปัจจุบันมากขึ้น เพราะทุกสิ่งที่เราทำพูด หรือแม้แต่สิ่งที่เราเป็น ล้วนเป็นการส่งต่อบางสิ่งบางอย่างไปในอนาคตครับ
ยูรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีใจที่ยูรู้สึกอย่างนั้นนะครับ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า ในมุมมองของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณคิดว่ายังคงมีชีวิตอยู่หลังจากที่ร่างกายดับไป และคุณจะสร้างมรดกแบบไหนในชีวิต เพื่อให้ตัวตนของคุณยังคงอยู่ และส่งผลดีต่อโลกใบนี้ต่อไป
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปมองชีวิตและอนาคตเลยค่ะนัท
สำหรับวันนี้ผมนัทและยู
ต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดี